สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอัญพรศรีกัลยาณบุตรเช่นเคยพาทุกท่านมาพบกับช่วงพิเศษที่เราจะคุยกันกับในช่วงเวลาของ Synod ค่ะเรารู้จักกันมาคร่าวๆแล้วนะคะว่า Synod คืออะไรและในช่วงระยะเวลาต่างๆในประวัติศาสตร์ Synod ได้พัฒนามาแบบไหนแต่พิเศษตรงนี้ค่ะในปีนี้หรือในช่วง3ปีนี้นะคะที่เราจะได้ยินคำว่า Synod พระสันตะปาปาย้ำเหลือเกินว่าจะเป็นช่วงของการฟังมากขึ้นและกระจายอำนาจเข้าสู่ท้องถิ่นหมายถึงพวกเราทุกคนเนี่ยแหละค่ะจะมีโอกาสได้เสนอความคิดความเห็นรวมไปถึงสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นในพระศาสนาจักรทั้งในประเทศและในส่วนรวมนะคะเพราะฉะนั้นฟังจากคุณพ่อดีกว่านะคะว่าการกระจายอำนาจในครั้งนี้รูปแบบมันเป็นอย่างไรคุณพ่อขาอธิบายชัดๆอีกสักนิดนึงค่ะว่าการกระจายอำนาจในมุมของพระสันตะปาปานั้นวางแผนไว้ยังไงคะ
ครับ ก็คือในดั้งเดิมเนี่ยเนื่องจาก พระศาสนจักรคาทอลิกเนี่ย จะมีบางคนเขาก็พูดมาตั้งนานแล้ว ว่ามีกฎเหล็กเคยได้ยินไหมฮะว่าแข็งมีกฎหมายที่แข็งใครแตะไม่ได้ อันนี้มันก็เคยเป็นลักษณะที่ เรียกว่าชีวิตจริงเนี่ยเพราะว่าโลกปัจจุบันอย่างนี้ มันเปลี่ยนแปลงอย่างมากทีเดียวแต่ว่า พ่อเองก็มีความเชื่ออยู่อย่างนะครับแต่ว่า ทุกยุคทุกสมัยเนี่ย พระเจ้าจะส่งบุคคลที่เหมาะสม ให้เข้ามากับยุคนั้นแหละ แต่ว่าเนื่องจากความเป็นมนุษย์เนี่ยเพราะว่าพระเจ้าจะไม่ได้ ในประวัติศาสตร์เวลาเราอ่านพระคัมภีร์ตั้งแต่หน้าที่1เนี่ยถึงหน้าสุดท้ายเนี่ย พระเจ้าจะทำอัศจรรย์ อะไรยังไงก็ได้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าเป็นพระเจ้าแต่พระเจ้าไม่เคยจะมีสักหนึ่งครั้งเลย ที่จะทำอัศจรรย์แบบ เรียกว่าเรียกทางเขาเรียกง่ายๆว่าเสกคาถาอาคมเงี้ยไม่มี เล่นมายากลเนี่ยไม่มีแต่พระเจ้าจะค่อยๆมา แทรกในชีวิตเราแต่ละวันเวลาเรา ประสบกับปัญหาในชีวิตพระเจ้าจะเข้ามา ฉะนั้นถ้าคนที่มีในตา ที่ลึกซึ้งเนี่ย จะเข้าใจเลยว่าเราได้เห็นอัศจรรย์ทุกวันเลย ในประวัติศาสตร์ตามยุคตามสมัยเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ยผมอยากจะเล่าให้พิธีกร ก้อยฟังนะว่า คนเขาวิพากษ์วิจารณ์โอ้โหทำไม วาติกันนี่แบบศาสนาจักรคาทอลิกจึงมีกฎเหล็กยังมีกองทัพเลย
กฎเหล็กที่คุณพ่อหมายถึงนี่คือ วิธีการปฏิบัติในการใช้ชีวิต
ทุกกรณี
ของพระสงฆ์ของคริสตชน
ใช่ครับ
ค่ะ
ฉะนั้น รูปแบบ จะทำยังไงล่ะให้คนมาอย่างเช่นพระอาณาจักรก็ไม่ได้ทิ้งหลักการในที่ผมจะบอกให้ในยุคนี้ถ้าผมอยากจะพูดนะ กับพิธีกรก้อยเนี่ย ตอบปัญหาอย่างไรเรื่อง LGBTQ
อยากจะเรียนถามคุณพ่อเหมือนกันว่ากลุ่มนี้เนี่ยอยู่ในการพูดคุยของเราครั้งนี้ด้วยไหม
ชัวร์ แน่นอน
ค่ะ
เราไม่เคยทิ้งเลย เราก็ต้องดูแลเขา
ณวันหนึ่งเนี่ยหนูเข้าใจเองนะคะว่าเรา มีกฎข้อปฏิบัติหลายอย่างและข้อห้ามหลายเรื่องเช่น เพื่อนๆในกลุ่มนี้อาจจะมองว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในศาสนาจักรเท่าที่เขาอยากจะเป็นหรือเท่ากับการที่เขาอยากจะได้รับการยอมรับ
ใช่ ถูกต้อง แต่ว่าผมถึงอยากจะเรียนแบบนี้ไงครับว่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตัวเราเองเนี่ยแม้ว่าจะทำอะไรมันก็ต้องมีขอบมีเขตของมัน ศาสนาจักรมันเติบโตขึ้นมาทางประวัติศาสตร์อย่างที่เราคุยครั้งที่แล้ว ฉะนั้นเดิมทีเนี่ยพระอาณาจักรก็ เอาแบบนี้ก็แล้วกันครับว่าอย่างเช่นว่าแม้กระทั่งเรื่องกฎหมายเนี่ยผมเล่าให้ฟังก่อนนะขอพูดถึงเรื่องกฎหมายนิดนึงนะ ดั้งเดิมเนี่ยเอาพระคัมภีร์ดั้งเดิมเลยนะ พระเจ้าต้องการให้เรามีแค่สองอย่างเองอ่ะ หนึ่งนมัสการพระเจ้าสูงสุดในเฉลยธรรมบัญญัติ สองรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเอง จบไหมจบนะ แล้วแต่ว่าทีนี้คนก็ยังแค่ว่าตีความไม่เป็นไงเอ๊ะตกลงนี่มันจะเอายังไงมาบอกมาเลยชัดๆ
อยากได้ how to
how to ใช่ how to เมื่อเป็น how to ปุ๊บโมเสส ก็ไปเพราะโมเสสนี่อย่างที่บอกไง อยู่บนภูเขาไซนายตัวเองเนี่ย เรียนกฎหมายมาด้วยแล้วได้รับ inspiration แรงผลักดันดลใจนี่ไงพระเจ้าทำอัศจรรย์ไม่ได้แบบ เสกคาถาให้เกิดไม่ใช่พระเจ้าจะมีก็เรียกว่าแผนการคนนี้คนนี้ค่อยๆพัฒนาไป แล้วก็โมเสสน่ะมีความรู้เบื้องหลังทางกฎหมายแต่ได้รับแรงดลบันดาลใจจึงสลัก บัญญัติ10ประการรักพระเจ้าอ้าวบัญญัติหนึ่งนมัสการพระเจ้าผู้เดียวสองอย่าออกนามเป็นบัญญัติ10ประการ ใช่ไหมครับ ก็เมื่อกี้เนี้ยพูดยังไงนะ
อยากได้แค่สองอย่าง
อยากจะทำอะไรนะทำยังไงให้มันเอาอีกเอาอีกฉะนั้นไอ้คนนักออกกฎหมายมันชักมันไง โมเสสออกมาแค่10ประการ ตอนหลังเนี่ย
เริ่มเยอะนะคะ
เริ่มเป็น 613 บับ นี่ชาวยิวนะ
อ๋อตกใจหนูตกใจเลยว่าเรามีกันเยอะขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
ใช่สิครับเอาเรื่องเดียวก่อนนะครับ
อ๋อ
นี่พูดถึงพัฒนากฎหมายชาวยิวนะ
อ๋อ
เอาแค่วันพระอ่ะวันซาบาโตอ่ะวันเสาร์อ่ะ ที่ชาวยิวจะต้องไปนมัสการพระเจ้า ที่ศาลาธรรมไซนากอกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แค่เรื่องกฎวันเสาร์กฎห้ามทำงานเนี่ย มีแล้ว39อย่างคุณห้ามทำงานนะบาปเมื่อออกกฎหมายเยอะเนี่ยอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมก็หัวหมอก็เยอะ
ค่ะ
เช่น ห้ามเดินทางออกนอกบ้านเกิน1 กิโลเมตรสมมุติเท่ากับคุณทำงานนะนี่เอาแค่ข้อเดียวนะ
ค่ะ
แต่ว่าบางทีเราเห็นชาวยิวเอ้าเฮ้ยมาได้ยังไงนี่ห่างไกลบ้าน เขาทำไง อ้าวเขาก็เปิดกระเป๋า เขาก็ทำบ้านจำลองบ้านกระดาษวาดเอารูปนี่ไงครับผมไม่ได้ห่างจากบ้านเห็นไหมมันก็จะมีวิธีการหัวหมอขึ้นมาฉะนั้นศาสนาคริสต์เนี่ยเราไม่อยากให้เกิดในรูปแบบนั้น
อ
เดิมทีเนี่ยนะครับ
ืม
มีกฎแค่ 2-3 อย่างต่อมีบัญญัติ10 ประการต่อมาศาสนาจักรนี่ออกกฎเพียบจนคนเหนื่อย ยิ่งสมัยพระเยซูคริสต์นะครับเราได้ยินในพระวรสารพระคัมภีร์ ฟาริสีหรือนักกฎหมายเนี่ยออกกฎ ตัวเองไม่ปฏิบัติ เลยทำให้คนยากคนจนเนี่ยตาย เลยศาสนาจักรคาทอลิกเราก็ไม่เบานะ เอาเรื่องพิธีกรรมอย่างเดียวคุณก็แย่แล้ว
ค่ะ
ต้องยังไงต้องอะไรสมัยหนึ่งจำได้ไหม ถ้าไปวัดเนี่ย เรายังถือธรรมเนียมยิวไง ผู้ชายก็ผู้ชายผู้หญิงก็ผู้หญิงสมัยนั้นคนยากคนจนเด็กไม่มีสิทธินะ
อืม
คนพิการคนอะไรนั่นคุณตกสังคมเลยนะ
อืม
พระเยซูคริสต์จึงมาไงว่า กฎมีแค่นี้แหละ รักเพื่อนมนุษย์ เหมือนรักตัวตนเองอะไรเงี้ย ฉะนั้นวันนี้เลยอยากจะบอกว่า แล้วการกระจายอำนาจเนี่ยโป๊ปเลยเห็นแล้วล่ะว่าโอ้โหคูเรีย ศูนย์บัญชาการที่วาติกันเนี่ยนะ โอ้โหมีกระทรวงอย่างนี้ แล้วแต่ก่อนก็สั่งจากวาติกันอย่างเดียวอันนี้ใครมีปัญหาเรื่องแต่งงานเนี่ยกว่าจะขอได้คุณเกือบตายไงชีวิตนี้ เหมือนกับโอ๊ยผิดบรรดาคุณพ่อที่อยู่ต่างวัดผิดกฎ ผิดกฎ
ห้ามแต่ง
เหนื่อยครับ แล้วยิ่งประเทศไทยเราเนี่ย แต่งงานต่างคนต่างถือเนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ 95% นะ ฉะนั้น ถ้าเราเจริญชีวิตจริงๆเนี่ยขอโทษนะ คนเขาก็ศรัทธาเองอ่ะ เขาก็เข้าใจเห็นตัวตนเราเนี่ย แล้วเราก็เข้าใจฉะนั้นสาปาฟรังซิสเนี่ยจึงบอกว่า เราอย่าเอาตัวเราเป็นตัวตั้งบัญชาการจากที่กรุงโรมเข้ามา เราจำเป็นจะต้องลงไปให้ถึงพื้นดิน มาที่เนี่ยแล้วฉะนั้นคำถามอันหนึ่งสำคัญนะ ประสบการณ์จริงของคุณเนี่ย ที่อยู่ในสังคมจริงกับศาสนาจักรที่คุณเจริญชีวิตอยู่วันนี้ คุณเผชิญกับอะไร แล้วคุณต้องการอะไร แต่ว่าการที่ตอบคำถามเหล่านี้เนี่ยนะ เราก็ต้องเข้าใจอีกนะบางคนเนี่ย เราต้องสมดุลใช้ได้นะครับใช่ไหมคุณพิธีกรก้อย คือบางทีเนี่ยเราคนตอบคำถามเนี่ยนะ เราก็ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะข้าจะเอาด่าไปอ่ะ โดยที่ไม่ฟังไงอย่างเมื่อกี้เลยถามว่าไอ้บุคคลที่ประเภทอยู่ LGBTQ เนี่ย เขาก็เป็นลูกพระเจ้าเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเกิดว่า ความที่ว่าเดี๋ยวนี้มัน สภาพสังคมมันเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ว่าในอดีตไม่มีนะปัญหาเนี้ย แต่เพราะว่าสังคมมันบังคับไงคุณแสดงออกไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ
อืม
สมัยนั้นใครแสดงออกได้
ก็ไม่กล้า
ไม่กล้าไงแต่วันนี้พอแสดงออกได้คุณก็เลยไม่ยั้ง มันก็มีไงฉะนั้น เราจะทำอย่างไรที่จะหาจุดสมดุลให้ได้ สาปาฟรังซิสเนี่ยจึงพูดตลอดเวลาว่าการกระจายอำนาจน่ะเหรอในความหมายของผมก็คือ เข้าให้ถึง เข้าใจเขาแล้วคำหนึ่งที่เด็ดมากสำหรับผมนะ accompanying จะเข้าใจยังไง
คือไงคะ
accompanying ก็คือ การเป็นกัลยาณมิตร ก็คือการที่ร่วมเดินทางนี่ไงเข้ามาอีกแล้วเรื่องซีนอด สมมติเราเห็นคนหนึ่งมีปัญหาเงี้ยโดยเฉพาะ เฮ้ยเราอยู่ๆเราจะไปตัดสินเขาเหรอ สาปาฟรังซิสพูดมาคำหนึ่งเนี่ยซึ่งประทับใจมากนะ ที่คนเขามาต่อต้านภาษาปาฟรังซิสไม่ใช่จะไม่มีศัตรูนะ คนต่อต้านเยอะมากเพราะว่าหนึ่งทำไมเปิดไม่มีหลักการหัวก้าวหน้าเหลือเกินพระปาบอกไม่ใช่อะผมมีหลักการ พ่อมีหลักการ คนที่ conservative เนี่ยยังมีอีกเยอะแยะวันหนึ่งพ่อเทศเนี่ย พ่อเคยเอารูปไปให้ดูคนยังตกใจเลย เพราะว่าคนประเภท conservative หรือว่าอนุรักษ์นิยมขวาจัดก็ยังมีนะในวาติกันเยอะแยะ
อืม
ฉะนั้นคนหนึ่งคนที่ชอบประเภทนี้ก็มี คนที่รำคาญก็มี คนแบบนี้เขาต้องการทำอะไรที่มันง่ายขึ้น ที่สามารถที่จะแบบเข้าถึง แต่ว่าบางคนก็มันก็ถึงบอกไงเราถ้าภาษาไทยเรานะ เราต้องรู้จักกาลเวลาอันเหมาะสมไอ้คำนี้มันอยู่ในเอกสารหน้าที่หนึ่งเลยนะครับที่ผมแปลไว้เนี่ย
อื ม ค่ะ
สารปาบอกว่าไครอสเนี่ย ภาษาทางเทววิทยาเรียกว่าไครอส นี่แหละครับลักษณะที่ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้อง มาถึงการกระจายอำนาจฉะนั้นคำหนึ่งอีกอย่างจะทิ้งไว้นะครับสำหรับ ท่านผู้ชมก็ดีหรือว่าพวกเราก็ดีนะครับ ยุคนี้เนี่ยยุคกระจายอำนาจเนี่ยคำที่พระสันตะปาชอบพูดตลอดเวลา สันตะปาฟรานซิสนี่ชอบพูดตลอดเวลาก็คือ เราต้องเป็นนักสร้างสะพาน เราต้องเป็น คนที่รื้อกำแพงเก่งๆ
<laughs> เข้าใจค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้มันมีเรื่องที่กั้นนี้ไปตกใจ มันไม่ใช่อะไรหรอก ใจมันต้องถึงกัน
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้วัตถุภายนอกเราต้องมองให้ทะลุ มองให้ข้าม เราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครหรอกสาปาพูดตลอด ฉะนั้น วันนี้เนี่ยเราต้องเป็นนักสร้างสะพานอย่างดีนี่แหละครับคำง่ายที่สุดอธิบายเรื่องการกระจายอำนาจก็คือ เราต้องลงติดดินให้ได้ <laughs> ฉะนั้นสาปาพระองค์นี้เนี่ยเดินติดดินผมเคยเห็นรูปหนึ่งนะ ทำไมถึงเข้าใจสาปาฟรานซิสอย่างดี เรื่อง Synod เนี่ย เราเห็นว่าเด็กเจอสาปาเนี่ยวิ่งเข้ามากอดน่ะ ผมมีรูปนี้เยอะมากเลยเด็ก วิ่งเข้าไปกอดแล้วมีเด็กที่ไหนบางทีพระสาปากำลังเทศอยู่ในวันพุธกำลังสอนเด็กวิ่งขึ้นเลยแห่เนี่ยเอามือเท้าเอว
<laughs> เล่น เล่นด้วยอะคะ
เล่นด้วย อย่างนี้เป็นต้น
อืม
ก็คือเราจึงต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่เราต้องลงมาแล้วก็พระสันตะปาเห็นไหมประกาศเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์เยอะแยะไปหมดเลยเช่น พระสันตะปาพูดนะว่าพ่อ จะมอบอำนาจนี้คืนกลับไปสู่ท้องถิ่น ก็คือบรรดา ศาสนาจากท้องถิ่น แต่ก่อนนี้เรามีปัญหาเนี่ยสมมุติว่าตอนนี้เรื่องแต่งงานนะสมมติ ในประเทศไทยเราเรื่องแต่งงานต่างคนต่างถือนะเยอะมาก โอ้โหกว่าจะได้ ต้องสอบสวน ต้องถามต้องโอ้โหเขาเซ็งกันจะตายไปอยู่แล้วเขาบอกว่าอย่างนี้ไม่มาวัดละเรื่องเยอะ นั้นสาปาบอกงี้เอางี้เอางี้ จะมอบอำนาจมาให้ท้องถิ่น ให้ดูแลให้จัดการให้ผู้นำท้องถิ่นตัดสินประเด็นไปเลย เราก็อีกอ่ะ ถ้ามุติเราไปเจอคนเคร่งอ่ะ ตายเลยบางคนนี่เป็นโรคจิตสกรูปูลัสเคยได้ยินใช่ไหมคำว่าสกรูปูลัสเนี่ยหมายถึงว่า
อืม
เจออะไรอุ้ย ผิดหรือเปล่าผิดอันนี้มันก็เลยใช่ว่าชีวิตคนเรามันต้องมีความสมดุลในที่สำคัญสุดแต่พระสันตะปาคนนี้ต้องถือว่าเป็นการกระจายอำนาจแบบใจกว้าง
อืม
สาจักรนี่ต้องเปิดเนี่ยเราเป็นแม่
ค่ะ ค่ะ
เราต้องต้อนรับลูกๆของเราทุกคนเข้ามานี่ทัศนะพ่อนะ
โอ้โหตั้งแต่ฟังมาเนี่ยนะคะไม่มีตอนไหนเลยค่ะที่ก้อยแบบรู้สึกว่าอย่าต้องแบบว่าทุกตอนเนี่ยก้อยไม่อยากจะลุกออกจากเก้าอี้เลยนะคะเพราะว่าสนุกในทุกๆช่วงสิ่งหนึ่งในครั้งนี้ช่วงนี้ที่อยากจะเน้นย้ำค่ะว่าเมื่อวันนี้เนี่ยพระสันตะปาปาหรือพระศาสนจักร ฟังเรามากขึ้นมอบอำนาจในการคิดให้มาอยู่ในมือของเรามากขึ้นอยู่ที่พวกเราแล้วล่ะค่ะที่จะถือโอกาสนี้ในการนำเสนอความรู้สึกหรือว่าความคิดในแง่มุมของเราหรือเปล่าอย่าพลาดโอกาสที่จะร่วมในกิจกรรมของ Synod ที่เริ่มขึ้นแล้วนะคะในปี 2021 นี้ยาวไปจนถึงปี 2023 นะคะแต่ยังไม่หมดค่ะเพราะเนื้อหายังมีอีกมากโดยเฉพาะคำศัพท์หลายๆคำที่เราจะได้ยินในตลอดช่วงเวลา 3 ปีมาทำความรู้จักกันต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะคะและเดี๋ยวมาหาคำตอบไปด้วยกันค่ะ